Hello everybody ครับขณะนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเราอยู่ที่งาน Charming Chiang Mai นะครับผมมนต์เสน่ห์นะครับดอกไม้บานเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อนๆโอ้โหนี่นะครับงานภาคกลางคืนงานภาคเมื่อคืนนะครับเป็นภาคของการแสดงสีสันนะครับผมด้วยไฟ LED นะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วอยู่ตรงเบื้องหน้าเขานี่ก็คือดอกบัวสีทองว่าแบบใจนะครับดอกบัวสีแดงอันสวยงามนะครับผมแล้วก็นี่นะครับผมนี่ก็คือตัวกระเบอร์ครับเพื่อนๆกระเบอร์หรือว่าอันผีเสื้อนั่นเองนะครับผมโอ้นี่ครับสวยงามมากนะครับผมแล้วภายในงานมีอย่างพ่องนะครับมันมีนักนะครับนักจนตีว่าเฮาบ่สามารถจะอู้กันได้นะครับผมนี่นะครับแล้วก็เบื้องหน้าเฮาตอนนี้นะครับผมก็คือต้นไม้ไฟนะฮะโอ้โหสวยงามนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมภายในงานนี่บ่ใช่ว่ามีกะตะอี้บ่ได้นะครับภายในงานมีจ้าดนักจัดหลายนะครับผมมีทั้งเจดีย์ไฟนะครับมีทั้งศาลาไฟนะครับผมแล้วก็มีระบบสุริยะจักรวาลตัวนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูระบบสุริยะจักรวาลกันนะครับเพื่อนๆโอ้โหบอกได้เลยว่ามันสวยงามมากๆเลยนะครับภายในงานภายในเนินหญ้าของเรานี้นะครับประดับด้วยไฟแท้เลยนะครับเหมาะขนาดเลยนะครับเพื่อนๆอยากจะให้เพื่อนๆได้มาแอวมาพอมาคอยกันนะครับในงานนี้นะฮะรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนและที่สำคัญนะครับงานนี้ฟรีครับผม <laughs> บ่ต้องเสียสตังค์สักบาทเลยนะครับผมเสียงสตังค์ก็กินแต่นะครับส่วนก้าเข้าก้าอย่างนี้ฟรีหมดกูอย่างเลยนะครับแล้วไอ้โจก็จะปาเพื่อนๆมานะครับมาที่ไหนนะครับ <laughs> มานี่เลยนะครับ มาที่ดาวพฤหัสนะครับผมโอ้ยไข่ที่ขยากมานอกโลกนะครับมาที่นี่นะครับเบื้องหน้าตรงนั้นนะครับคือดาวพฤหัสอันใหญ่โตมโหฬารนะครับโอ้โหนะฮะไข่ที่เฮียนระบบเรื่องของระบบสุริยะจักรวาลนะครับอันนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมากเลยนะครับและระบบสุริยะจักรวาลของเราในวันนี้นะฮะนอกจากจะมีดาวพฤหัสแล้วนะครับผมก็จะมีโอ้โหดวงดาวระยิบระยับมหับมหับเมบเมบนี่นะครับโอ้ยนี่นะครับผม สวยงามมากเลยนะครับนี่นะครับผมโอ้ยนี่ครับมีไฟสีเหลืองสีเขียวสีส้มสีแดงนะครับเดี๋ยวเราไปทักทายเพื่อนๆชาวโลกต่อนะครับโอ้ยนี่นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันด้วยยานอพอลโล 48 ของเรานะครับโอ้ยนี่นะฮะ สวยงามสวยงามนะฮะนี่นะครับผมนะฮะตรงหน้านี้ก็จะมีแหมหลายหลายดาวอยู่ไอ้ที่หมุนติ้ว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 นั่นก็คือการจำลองของ ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะจักรวาลนะครับสีแดงๆนี่คือดาวอันยังมาฮูนะครับเพื่อนๆใครฮูก็ฝากคอมเมนต์มากันตัวนะครับผมส่วนที่ตรงอื่นนะครับก็จะมีดาวอังคารนะฮะดาวโลกด้วยนะครับโอ้ยนี่นะครับจัดหนักหนักหนาปาป้านนะครับ นี่นะครับ มากันนะครับมาพอมาคอยกันนะครับ นี่นะครับโอ้เบื้องหน้าเฮานี่อันนี้ถ้าจะดาวอังคารนะเพื่อนๆนะครับและไอ้ที่หมุนเป็นสีฟ้าๆนั่นคือดาวโลกก็ซะนะฮะโอ้ย นะครับมาใครอยากจะมาพอโลกของเฮานี่ ข้างนอกอวกาศนะครับตอนนี้เฮาอยู่ที่นอกอวกาศนะเพื่อนๆนี่นะครับอันนี้เป็นนอกอวกาศนะครับนี่นะฮะไอ้โจ๊กจะหายใจลำบากสักหน่อยนะครับเพราะว่า เฮาอยู่นอกระบบสุริยะจักรวาลเนาะนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับผม นี่นะฮะ โอ้ย แล้วก่ำลังเซาะดาวเสาร์ ดาวเสาร์มีตังใดนะครับ มีแต่ดาวน้อยผ่อนนานนะครับ อ่ะ นี่นะครับ นี่เฮามาดูดาวโลกนะครับ โอ้ ละอ่อนละเอกก็หื้อความสนใจ๋ในดาวโลกนะครับ มาดูกั๋นนะครับ อ่ะ ประเทศไทยอยู่ตังใดนะเพื่อนๆ เฮามาอยู่ตี้โลกละ เดี๋ยวต้องมาดูก่อนว่าประเทศไทยนี่อยู่ตังใดนะฮะ ใผหันประเทศไทยนะครับ ปักหมุดมาบอกไอ้โจ๊กกับปี้แอนกั๋นนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้โลกแล้วนะฮะ นี่ โอ้โห ความสวยงาม อ่ะ หื้อดู หื้อดู อ่ะ ประเทศไทยอยู่ตังใดเพื่อนๆ ใผฮู้ว่าประเทศไทยอยู่ตังใด คอมเมนต์มาบอกกั๋นนะครับ โอ้ นะฮะ โอ้ นี่นะครับ โลกของเฮาตี้อยู่นอกระบบสุริยะจักรวาลจะเป๋นอย่างอี้นี่เองนะฮะ แล้วเบื้องหน้าเฮาตรงนั้นนะครับ โอ้ย ผ่อแล้วก็ฮ้อนนะครับ ตรงปุ้นนะครับ ตรงปุ้นนะครับ ตรงปุ้นก็คือพระอาทิตย์นะฮะ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งนะครับ อ่ะ นี่นะฮะ โลกเฮาอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างตี้บอกไว้นะครับ ถ้าเฮาดูมาเสร็จเรียบร้อยตรงนี้นะครับ มองมาตางย้อนหลังมานะครับ ย้อนหลังมานะครับ ปุ้นเลยครับ ปู๊นไก๋ๆ ปุ้นนะครับ ดาวพฤหัส และดาวเสาร์มีตังใดนะครับ ดาวเสาร์มีตังใด ไอ้โจ๊กงงแล้วนะครับ อ่ะ แล้วตี้น้อยๆ ตรงนี้นะครับ อันนี้โลกเปิ้นก่อ ปุ้นเลยครับ อันนั้นคือพระจันทร์นะครับ พระจันทร์นะครับ อันนั้นก็คือดวงอาทิตย์นะครับ โอเคนะครับผม สำหรับคนตี้อยากจะมานะครับ ผ่อความสวยงามแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับผม งาน Charming Chiang Mai นะครับ มนต์เสน่ห์แห่งดอกไม้บานจังหวัดเจียงใหม่นะครับ แล้วเฮามาเจอกั๋นนะครับ ในงานนะครับผม รับรองเลยว่าสวยงามมากๆ เลยนะครับ ปุ้น และหญ้าอย่างอยู่หูอยู่ตรงปุ้นนะครับ ขอหื้อหญ้าปุ้นบ๊ายบายก่อนนะฮะ อ้าว สวัสดีทักทายเพื่อนๆ นะครับผม นะครับผม จะไปลืมนะครับ ก่อนตี้เฮาจะจากจะลากั๋นไปในวันนี้นะครับผม กด Subscribe นะฮะ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งช่องเชฟแมวโพงตวยนะครับผม เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อเชฟแมวโพงได้ออกมาโลดแล่นนะครับผม จากในครัวโลดแล่นสู่ท้องถนนนะครับ หื้อรถทับนะครับ <laughs> นะฮะ เอาไว้เจอกั๋นใหม่นะครับผม ไลฟ์หน้านะ สวัสดีนะครับผมเพื่อนๆ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย พี่แอนครับ บ๊ายบายหน่อยจ้า สวัสดีจ้า อันนี้ยูทูบเบอร์ช่องดังนะฮะ โอ้ย สวัสดีจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า จุ๊บๆ นะฮะ
เล็บๆ เลย